เส้นที่7ค่ะ แหลงกลางคำขืนเลยค่ะ ความสัมพันธ์และฟังก์ชันค่ะ บทที่1ค่ะวันนี้ค่ะเพิ่งเริ่มเรียนนะคะเพิ่งเรียนใหม่เลยค่ะ FC นะครับขอบคุณค่ะ เปิดหนังสือแต่ไม่อ่านเลยค่ะเน้นดูรูปค่ะ ใครโทรมาแล้วป้านี่แหละ หวา
ตอนเช้าไปน้ำตกไหม
ใครไปกี่คน
มีเรามีสู้และก็มารีน่า
จึงไปปะได้ละ
40
ให้ปั้มแต่ชวนเดียว
ไปไหมท่าน
เออไป
โอเคค่ะ
โอเคค่ะเจอกันค่ะ
ไปรับ
สวัสดีชาวโซเชียลแคมนะคะ คืนนี้ก็ไม่มีอะไรมากจะมาบอกฝันดีกันนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปน้ำตกกับพี่จูดี้นะคะ ต้องนอนก่อนนะคะ เดี๋ยวหน้ามันจะไม่ bright เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ตื่นมาไลฟ์กันอีกนะคะสำหรับคืนนี้ฝันดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้เราตื่นนอนกันแล้วนะคะ ก็แต่งตัวจะอาบน้ำรอพี่จูดี้มารับไปเที่ยวน้ำตกกันนะคะ เดี๋ยวตอนอาบน้ำขอเซ็นเซอร์หน่อยนะคะกลัวทุกคนจะตกใจค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ เจอกันหลังอาบน้ำเสร็จค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีชาวโซเชียลแคมทุกคนนะคะ
นี่มีสามีเลยวะ
ค่ะวันนี้ใกล้
วันนี้
ใช่ดีนะ
เราจะมาพาทุกคนมารู้จักกับ
เลือกแก่นี้ค่ะ
เอาไปสักชิ้นสองชิ้น
ร้านไก่ทอดร้านดังที่หน้าวัดบ่อเก
ค่ะ
สามชิ้น
ลือเลยค่ะ พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ
ค่ะ 3ชิ้น 50 บาท
เนี่ยว่องกัน
วันนี้ เหลือไม่เยอะค่ะ
ค่ะ
เออแต่ว่าร้อยๆไปเรียน
เพราะว่า ขายดีมาก
มาเรื่อยๆจิ้มเพิ่มเหมือนกันนะ
ค่ะ
ดีค่ะไม่ต้องทอนค่ะ
โอ้ยแม่ค้าแต่งตัวงามน่ารักมันเรือปลาเลยเว้ย
ร้อยๆแบบนี้
ธรรมดาค่ะ
ถึงอันที่ไล่สดอะไรนักนะไล่ทั้งวันทั้ง
ก็คนดังอะเนาะ
ไป
ไปตอดไหมนี่ ที่ไปไหนแล้ว
ไปเที่ยวเลย
วันวันท้าแต่เที่ยวกับเล่นตัวซักมาช่วยเดี๋ยวเดียวไปเลยแล้ว
สวัสดีชาวโซเชียลแคมทุกคนนะคะ วันนี้เราพามาเที่ยวที่น้ำตกสุนันทากับเพื่อนของเราค่ะ วันนี้มา3คนเลย นี่ค่ะมาเก็บภาพบรรยากาศของน้ำตกสุนันทาให้ทุกคนได้ดูนะคะนี่ค่ะ
เฮ้ยเราลืมโทรศัพท์ว่ะเดี๋ยวไปเอาก่อน
โอเค นี่ค่ะวันนี้น้ำเย็นมากน้ำใสด้วยค่ะทุกคน ใครจะตามก็ตามมาได้นะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวเยอะนะคะ แต่ว่าน้ำเย็นมากค่ะ ดูค่ะนี่ค่ะเราจะไปเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูกันเลย เอ้าไอ้ควีนไปไหนวะ ไปไหนเห็นไหม
เอาละไปด้วยกันเห็นเบอร์ละพอแหละตะ
เอ้านี่โทรศัพท์ไอ้ควีนนี่มึง
เอออยากแลตาไปไหนมาหรอ
แรกเลย
ควีน ควีนเออ ควีนเออ
ไปเราจะไป
ป้า
ลูก
เห็นเพื่อนนุ้ยไม้ตัวขาวๆเลยเสื้อสีฟ้า
ป้าไม่เห็นใครเลยนี่ลูกนี่ป้ามากับลูกของคนเนี่ยอีกกลับแล้ว
เพื่อนนุ้ยซูนนี่ไม่รู้ไปไหนนุ้ยไปเอาโทรศัพท์แป๊บเดียว
ไหนเหรอเวอ
นั่นเลยช่วยหาดิ
มากันนานแล้วอะ
สักพักแล้วค่ะ
เรามาคุยลูกไหนกัน คุย